หันธมยัง ธาตุปฏิกุลปัจจเวขณปะทังพนามาเส ยะ ถาปัญจยังปวัตตมะนางธาตุมัตตเมเวตังสิ่งเหล่านี้นี้เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนี้ ยะทิทังจีวรังตทุปะพุญชโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือจีวรและบุคคลผู้ใช้สอยจีวรนั้น ธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ นิสัตโต มีได้เป็นสัตวะอันยั่งยืนนิจจีโว มีได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน สัมภานิปนาอิมานิจีวรานิอาชิคุชนิยานิ ก็จีวรทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมอิมังกุติกายังปัตตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว อาติวิยาชิโคชนิยานิชายันติ ย่อมกลาย
เป็นของ
น่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ยาถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตมิเวตังสิ่งเหล่านี้นี้เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนี้ ยาทิทังปิณฑปะโตตาทุปะพุญชโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือบิณฑบาต และบุคคลผู้บริโภคบิณฑบาตนั้น ธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาตินิสัตโต มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน นิชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนสัพโพปนายังปิณฑปะโตอชิคุชนีโย ก็บิณฑบาตทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมอิมังโพธิกายังปัตตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว อาติวิยาชิคุชนิโยชายติ
ย่อมกลายเป็นของ
น่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ยาธาปัญจยังปวัตตมานังธาตุมัตตมิเวตัง สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิ ยาติทังเสนาสนังตทุปปุญชโกจะปุพโล สิ่งเหล่านี้คือเสนาสนะ และบุคคลผู้ใช้สอยเสนาสนะนั้น ธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาตินิสัตโต มิได้เป็นสัตตวะอันยั่งยืนนิชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคลสุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน สัพพานิปนาอิมานิเสนาสนานิอาชิพุชนิยานิ ก็เสนาสนะทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมอิมังโกติกายังปัตตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว อาติวิยาชิโคชนิยานิชายันติ ย่อมกลายเป็นของ
น่าเกลียด
อย่างยิ่งไปด้วยกันยาถาปัจจยังปวัตตมานังทาตุมัตตเมเวตังสิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนี้ ยาทิทังคิลานาปัจจยเภสัชชาปริคาโรตทุปปุญชโกจะปุคโล
สิ่ง
เหล่านี้คือเภสัชบริขารอันเกื้อกูลแก่คนไข้ และบุคคลผู้บริโภคเภสัชบริขารนั้นธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาตินิสัตโต มิได้เป็นสัตตวะอันยั่งยืน นิจจีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน สัพโคปนายังทิลานาปัจจยาเภสัชชาปริคาโรอาชิโคชนิโย ก็คิลานาเภสัชบริขารทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม อิมังโคติกายังปัตตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้วอาติวิยาชิโคชนิโยชายาติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไป ด้วยกัน